ไว้กินก่อนนอนดีกว่าค่ะ ลองตัวร้อนไม่มีผลต่อการง่วงค่ะ กินครึ่งค่ะกินแล้วขอบคุณค่ะ โอเค เราต้องกินน้ำกัน คนละสองแก้วเอาซาร่า
ใช่แก้วมันน้อยไป
ไม่ง่วง แล้วแต่คนนะซาร่า ซาร่ากินน้ำเยอะ ไหนซาร่าบอกวิธีการดูแลผิวของซาร่าสิว่าทำไมซาร่าผิวแบบ ผิว ผิว
กินน้ำเยอะๆค่ะ
แค่นี้หรอ ตอบแบบดาราเหรอ
ใช่ ก็หนูไม่ได้กินอะไรมากมายนะ ไม่ได้กินคอลลาเจนหรือกลูต้าอะไรเลย แต่ขอกินอันนี้ก่อน
ง่วงก็งีบ
มันนี้ไปได้นะสิคะ
มันงีบงีบไม่ได้พูดภาษาว่าวอีสาน
มันหนีบบ่ได้
งีบบ่ได้ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
วิตามินเฉยๆ
วิตามิน
ไม่ใช่บำรุงผิวนะ แบบว่าให้มัน fresh นิดนึงอ่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกง่วงตลอดเวลา
หรอ แล้วมันเฟซปะ
ดีขึ้นนิดนึงนะคะ มันดีขึ้น
ซาร่ากินยา
มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกถ้าเราไม่นอนเยอะ
อืม ไม่มีผลต่อการง่วง เขาบอกว่าไม่มีผลต่อการง่วง ใช่พี่ก็ว่าซาร่ามันไม่ง่วงนะ
ๆหรอ
เออ
จะทำ
เราเขาบอกว่าผู้ดีสานเราน่ารัก ร่างกายอ่อนแอทำอาจทำให้คุณง่วงได้อยู่นะส่วนรักหล่อเด้อหล่อเด้อ
เอาอะไรมาหลอกก่อน
สวยขนาดนี้เนาะ ซาร่าบอกเอาอะไรมาหลอกก่อน มีแต่คนเห็นว่าพี่หล่อทำไมซาร่าไม่เห็นว่าพี่หล่อเพราะว่าซาร่าเห็นพี่ตีฟาร่าทุกวัน
ตีฟาร่าทุกวันหน้าแน่นมาก ก็เลยมองไม่ออกว่าหล่อแบบหล่อยังไง
หน้าแน่นมาก แล้วพี่ต้องหน้าสดไง พี่รักหล่อ อ้าว อุ๊ย นัดกี่โมงอะคะเก้าโมงไม่ใช่เหรอคะ
อืม
ไปแล้วค่ะทุกคนเขา